สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับตั้งจากโตโต้คาร์ครับผมวันนี้เรามีลูกค้าที่น่ารักมาซื้อรถกับเราอีกแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ ชื่อส้มจุตินันท์ค่ะ
ครับผมพี่ส้มนะครับผมขอเรียกพี่ส้มนะครับผมพี่ส้มครับวันนี้มาซื้อรถอะไรครับเนี่ย
ได้ค่ะ มาดูเป็น TOYOTA Vigo ค่ะ
อ๋อวีโก้เป็นยังไงบ้างครับดูรถแล้ว
ก็รถก็โอเคค่ะ สวยแล้วก็เซลล์ก็แนะนำดีค่ะ บริการดี
อืมเซลล์ที่ให้บริการนี่ชื่ออะไรนะครับผม
เซลล์พาค่ะ
เซลล์พาแล้วพี่รู้จักเราได้ยังไงครับผม
พอดีไปเจอในเพจ Facebook ค่ะ ก็เลยติดตามมาแล้วก็ทักมาค่ะ
ครับผม Facebook นี่เพจสุริยนต์มือสองโตโต้คาร์หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงครับกับการมาที่นี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าเอาตรงๆค่ะ คือก็ไปหลายเต็นท์เหมือนกันแต่ว่าไม่เคยมีที่ไหนเหมือนที่นี่ค่ะ
อืม
บริการดีดูแลลูกค้าดีแล้วก็มีเพลงให้ฟังด้วยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับผมก็ต่อไปนะครับผมอยากสอบถามนะครับว่าทางโตโต้คาร์เนี่ยมีอะไรที่เราต้องปรับปรุงหรือแก้ไขเพื่อที่พัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้ไหมครับผม
จากวันนี้ที่มาคือไม่มีอะไรค่ะ เพราะว่าโดยรวมแล้วก็ดีค่ะ
อืมโอเคครับผมสุดท้ายนะครับทางโตโต้คาร์มีแบบทดสอบครับผมว่าโตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณลูกค้าวางใจหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะนับ3 2 1นะครับถ้าพี่วางใจให้ยกนิ้วแล้วบอกว่าเซลล์จ๋าเซลล์พาเยี่ยมมากแต่ถ้ายังก็อยู่เฉยๆก็ได้ครับผมจะนับนะครับ3
ได้ค่ะ
2 1
เซลจ๋าเซลพาเยี่ยมมากค่ะ
โอเคครับผมในนามของตัวแทนโตโต้คาร์นะครับผมขออวยพรให้พี่ร่ำๆรวยๆหลังจากออกรถคันนี้ไปแล้วก็ มีเงินปุ๊บก็กลับมาซื้อคันที่2คันที่3ต่อนะครับ
ค่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ